ทำความรู้สึก เป็นกายนั้นโดยกำหนดเอาจุดเล็กใสกลางดวงใส ของกายละเอียดนั้นแหละเป็นศูนย์กลางเรา และเรา จะทำความรู้สึกเข้าไปเป็น กายละเอียดที่ปรากฏขึ้น ให้เราเข้าถึงรู้เห็นและเป็นได้ เช่นต่อจากกายมนุษย์ปรากฏกายมนุษย์ละเอียดที่ใส ถ้าเราเห็นเราก็เป็นกายมนุษย์ละเอียด ให้ใจของกายมนุษย์ละเอียดเจริญภาวนาต่อหยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลางดวงกลางของกลางกายให้ใสสว่างทั้งดวงทั้งกายและองค์ฌาน ต่อจากนั้นก็จะปรากฏกาย ที่ละเอียดละเอียดด้วยคุณธรรมในใจของเรา เบิกบานขึ้น เป็นกายทิพย์ทิพย์ละเอียดนี่โตเป็นสองเท่าของกายมนุษย์ แล้วเมื่อเราเข้าถึงรู้เห็นและเป็น เราเอากายที่สุดละเอียดที่ปรากฏขึ้นนั่นแหละ เราเป็นกายนั้นเจริญภาวนาหยุดนิ่งกลางของกลางดวงกลางของกลางกายต่อไป ไม่ต้องกำหนดแรงกำหนดเบาๆเหลือบดวงตากลับขึ้น กายพรหมพรหมละเอียดอรูปพรหมอรูปพรหมละเอียดก็จะปรากฏ เรากำหนดเห็นกายอะไร แม้ข้ามขั้นตอน ปรากฏกายละเอียดยิ่งขึ้น เลยขั้นตอนไปเราก็เป็นกายละเอียดนั้นแหละ โดยปล่อยวางอุปทานความยึดติดในเบญจขันธ์ของกายหยาบเดิม เป็นกายละเอียดต่อไปจนสุดละเอียดถึงธรรมกาย หยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลาง ดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกาย เริ่มตั้งแต่ธรรมกายโคตรภู นั่นมีขนาดหน้าตักความสูงเส้นผ่าศูนย์กลางดวงธรรม4 วาครึ่งขึ้นไปโดยประมาณ หมายความว่าเราต้องปล่อยวางอุปทานในเบญจขันธ์ของกายมนุษย์ทิพย์พรหมอรูปพรหม ที่เราเคยเข้าถึงรู้เห็นและเป็นกายที่ละเอียดละเอียดปรากฏขึ้นใหม่เรื่อยไปอย่างนี้แล้วก็ธรรมะเจริญ เจริญไปเอง เป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เพราะทิพจักษุทิพโสตจะเกิด ได้รู้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง แต่ยังไม่ต้องพิจารณา จนกว่าเราจะปฏิบัติเข้าถึงรู้เห็นและเป็นถึงที่สุดในแต่ละครั้ง ที่เราเจริญภาวนาแล้ว เรายกเบญจขันธ์ขึ้นพิจารณาให้เห็นตามธรรมชาติที่เป็นจริงว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าโดยรวมแล้ว เห็นความเกิดแก่เจ็บตายของเราเองนั่นดีที่สุดเลย จะได้ไม่ประมาท แต่ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพราะเป็นสัจธรรมที่เราจะต้องเข้าถึงรู้เห็นและเป็นแน่นอน เกิดแก่เจ็บตาย เป็นของธรรมดา เมื่อเราใจเราเนี่ยมีธรรมอยู่ในธรรมแล้วธรรมนั้นแหละจะหล่อเลี้ยงเรา ตลอดไปทุกภพทุกชาติตราบเท่าเข้าสู่ปรินิพพาน หมายความว่าเราละ กิเลสหรือสัญญชน์กิเลสเครื่องร้อยรัดให้ติดอยู่กับโลกได้โดยเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทประหาร ไปเป็นลำดับตามระดับภูมิธรรมของพระอริยบุคคลได้ตามลำดับไปเอง เข้าใจนะ ความเป็นของไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตา เรากำหนดรู้เป็นปกติ นะไม่ต้องไปนั่งพิจารณานาน มันรู้อยู่แล้วล่ะ ปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไปหยุดในหยุดกลางของหยุดก็จะเข้าถึงธรรม ที่พ้นจากสภาวะความเป็นเบญจขันธ์ แล้วก็เป็นธรรมขันธ์ล้วนๆคือธรรมกาย ดำเนินไปสุดละเอียดไม่ถอยหลังกลับหมายความว่า ไม่ต้องไปย้อน กายมนุษย์กายมนุษย์ละเอียดอีก เคยเข้าถึงรู้เห็นและเป็น ในระดับใดเริ่มตั้งแต่ระดับนั้นไป เอาละทุกท่านตั้งใจปฏิบัติส่วนผู้เบื้องต้นไม่ต้องท้อใจ ค่อยๆปฏิบัติใจเย็นๆถึงเอง นะ อยู่สำนักนี้ มีวิธีปฏิบัติ เหมือนมีภัตตาหารไว้ให้พร้อมแล้ว อยู่ที่ว่าท่านจะบริโภค เพื่อความเข้าถึงรู้เห็นและเป็น คุณธรรม ที่บริสุทธิ์ ไปจนถึง ตั้งแต่มนุษยธรรมถึงเทวธรรมพรหมธรรมอรูปพรหม ปล่อยวางก็จะถึงธรรมกาย ซึ่งเป็นอสังขตธรรม ที่ไม่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง ไปจนถึงธรรมกายที่ละสัญญชน์ได้ตรงนี้ถาวร ดำเนินไปทุกท่านนะค่อยๆเป็นไปใจเย็นๆบุญบารมีเต็มเป็นเอง รู้เองเห็นเองแต่ขอให้ตั้งใจปฏิบัติเหมือนตั้งเข็มทิศให้ตรง เข้าถึงกายในกายไปเป็นลำดับ แม้ข้ามขั้นตอนก็อย่าต้องถอยหลังกลับมา ปรากฏ ธรรมะในระดับใดก็เริ่มตั้งแต่ระดับนั้นไปนะเอาตั้งใจปฏิบัติทุกท่าน ส่วนผู้เบื้องต้น ก็ตั้งใจฟังคำแนะนำโดยเป็นรายละเอียดต่อไปนิมนต์